ใจยังห่วงอยู่น้ำแฟนแถวเมืองเลยก้อยท่าน้ำยามไปพอว่าบ่ลืม วังสะพุงยังป่าปืนแถวทาลีทักซีออก ลาสีมาบุรีรัมย์ได้ลำแล้วบ่แว เวิง รอแผนเทิงเขตนครสวรรค์พุน เคยไปรับงานบุญ มีของตอน พนามสอง นี่คือสิ่งบ่ลืมลง เป็นผักกาจังได้อ่อน ก็แสนใหม่ ให้ซอยเสีย พี่น้องเอ๋ย
ช่องข่าวพี่จีน่านะคะ ไปเก็บบรรยากาศมาจากช่องคนฮักยูกิแฟนคลับค่ะ ซึ่งน้องเขาได้ตัดบรรยากาศภาพเนี่ยมาลง ซึ่งพี่จีน่านี่ไม่ได้ไปดูก็เลย แล้วก็มันมีอยู่ในไลฟ์สด แต่ว่าพี่จีน่าไม่กล้าตัดมาลง เพราะว่ายังไม่ได้ขออนุญาตจากทางแม่ นะคะ หรือถ้าขออนุญาตจากแม่นี่พี่ก็ไม่แน่ใจว่าในระบบเขาจะมีปัญหาหรือเปล่า ในระบบก็คือหมายถึงว่าคนที่เขาถ่ายทอดสดนะคะ กลัวว่าจะเป็นลิขสิทธิ์ของเขา อะไรประมาณนั้นก็เลย ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวกลัวมีปัญหา ก็เลยเอาภาพที่ถูกนำเสนอแล้ว มาให้ดูอีกทีหนึ่งแต่ว่าพี่จีน่าไม่เปิดเสียงนะ อยากฟังเสียงก็ไปดูที่ช่องคนฮักยูกิแฟนคลับนะคะ ซึ่งน้องเขาได้อัปเดตกิจกรรมของน้องยูกิอยู่ตลอดเวลาไม่ต่างจากพี่จีน่าหรอกค่ะ แต่ว่าตอนนี้เขามาแรงค่ะ มาแรงกว่าช่องของพี่จีน่าอีก ยอดไลค์ดี คนกดไลค์ดี คนยอดแชร์ดี ก็ขยันโพสต์นะคะ พี่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นใครนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกช่องหนึ่งที่ คนฮักยูกิแฟนคลับนะคะ FC ยูกิแฟนคลับ ก็ถือว่าเป็นแฟนคลับจริงๆ แฟนคลับที่ขยันโปรโมท แล้วก็ขยันทำสื่อให้กับน้อง ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะ ซึ่ง ถ้าในเมื่อที่เขาขยันแล้วเนี่ย ช่องข่าวอย่างเรานี่ก็ต้องไปหยิบมาเล่าต่อ นะคะ หยิบมาเล่าต่อก็คือเนี่ย ที่ดู ฟังพี่จีน่าพูดอยู่ก็ดูคลิปวิดีโอไปด้วย มีอยู่คลิปหนึ่งที่น้องยูกิกำลังลำนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จะเปิดเสียงให้ฟังเป็น คลิปสุดท้ายน้องยูกิ ลำยังได้เพราะเหมือนเดิมค่ะ ยังลำได้แบบโอ้ย นะ คิดถึงภาพชุดเพชรอยู่บนเวที คิดถึงภาพแบบ ตอนที่แบบเป็นนางเอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคิดได้คิดได้จินตนาการได้ นะคะแต่ไม่ได้หมายความว่า จะให้น้องไปอยู่ในสิ่งที่เดิมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างก็ ไม่ใช่ว่าจะกลับไปเหมือนเดิมไม่ได้แต่น้องก็ยังลำได้ นี่ที่พี่จีน่าเล่าเนี่ยก็คืออยากจะให้ฟังลำ คือน้องยูกิลำได้นอกจากจะร้องจะลำจะแรป หรือว่าจะเป็นลูกทุ่งจ๋าหรือจะเป็นหมอลำจะเป็นอินดี้โอ้ย ยูกิทำได้หมด ยูกิ you can do everything จริงๆ <laughs> แม่ถ้าแม่สุกัญญาได้ยินฟังพี่จีน่าอยู่แม่คงยิ้มนะคะ you can do everything นะคะ ก็เป็น ก็เรียกว่า เป็นเด็กมหัศจรรย์คนหนึ่ง ที่หลายคนก็ให้ฉายา ยูกิคือเด็กมหัศจรรย์ยูกิคือ magical ก็คือเป็นคนที่แบบ wonderful มากนึกเป็นภาษาไทยไม่ออกนะเพราะว่าตอนนี้นึกแต่ภาษาอังกฤษออกเพราะว่าพอพูดถึงแม่สุกัญญาปุ๊บภาษาอังกฤษมันอยู่ในหัวทันทีเลยค่ะ <laughs> ถ้าพูดจริงๆกับพูดบ่ได้ดอกค่ะเว้าบ่ได้เว้าเล่นซื่อๆนะคะ ว่ายูกิเนี่ย มีความสามารถเยอะมาก ร้องเต้นรำลูกทุ่ง ตามที่ได้ดูเลยค่ะแล้วก็เนี่ยวันนี้ได้ดูหลายชุดเลยเห็นไหมคะไม่ว่าจะเป็นชุดร้องชุดลำหรือชุดเซ็กซี่ก็จริงนะ ชุดดูแบบ วาบก็จริงแต่ว่าน้องเป็นกางเกงข้างในนะคะเป็นกางเกงข้างในก็เหมือนใส่กางเกงขาสั้นนั่นแหละ แต่คือมันก็สั้นแบบบริษัท จนแบบน่าเกลียดนะคะก็เหมือนกับเกงขาสั้น นะคะแต่มันก็คือสั้น ที่ดูสวยเพราะว่าอะไรขาสวยขายาวหุ่นดี นะคะบ่แม่นว่า อ้วนตันจุลูแล้วก็ใส่สั้นโชว์ไขมันอะไรอย่างเงี้ยขออภัยคนที่ ไขมันเยอะเด้อ <laughs> นะคะ ทุกคนก็ อยากจะโชว์ความโดดเด่นของตัวเอง น้องยูกิมีความสวย หุ่นดี ขาสวย เป็นคนที่ขาสวยขายาวมาก นางแบบ ได้เป็นนางแบบได้เป็นนางงามได้ โอ้ยนักร้องหมอลำคือเป็นแล้วตอนเนี้ย ดาราก็เป็นละ มีอะไรที่ยูกิยังเป็นไม่ได้ เพียงแต่ว่า มันหาไม่เจอ ว่ายูกิจะเป็นอะไรไม่ได้ จะเป็นดาราเหรอ บทเศร้าบทโศก จะเป็นบท อิจฉาหรือจะเป็นบท กรีดกราดวิดวาดก็ทำได้ ถ้าเป็นคำว่าดาราเนี่ย มันได้ทุกบทนะคะ คำว่าดาราต้องได้ทุกบท เป็นนักแสดงยูกิใช้คำว่านักแสดงได้นะคะ ยูกิคือนักดารานักร้อง ยูกิใช้คำควบได้หมดเลยคือ ดารานักร้องนักแสดง ได้หมดเลย ดารานักร้องนักแสดง โอ้ ครบมากดราม่าก็ผ่านไปดราม่าก็กลับมา แล้วแต่เรื่องแต่ราวเพราะว่าอะไรคนมันอยู่ในกระแส คนมันอยู่ในสายตาของคนอีกกลุ่มใหญ่ๆเลยค่ะบ่แม่นกลุ่มน้อยๆเด้ กลุ่มใหญ่ ที่กำลังมองยูกิอยู่ ถามว่ายูกิพลาดได้ไหมไม่มีปัญหา คำว่าพลาดของยูกินะก็คือความสำเร็จของเขา ไม่มีความสำเร็จไม่มีความสำเร็จใดที่ใครได้มาและไม่เกิดความพลาดบ้าง พลาดในที่นี้พี่จีน่าอาจจะมองว่า เฮ้พี่ว่ามองว่ามันดีแล้วนะหรือว่ายูกิอาจจะบอกว่ามันยังไม่ดี สมมติว่ายูกิทำธุรกิจยูกิบอกว่าโอ๊ยปีนี้ได้100 ล้านพลาดมากอ๋อนี่ต้อง100 ล้านเหรอเราตาเหลือกเพราะน้องตั้งความหวังไว้ที่200 ล้านอย่างเงี้ยหรือ150 ล้านสมมติเห็นไหม คือความตั้งใจ หรือคำว่าพลาดของน้องยูกิพลาดได้ไหมพลาดได้ค่ะ พลาดในที่นี้ก็คือสมมติว่าเพลงนี้เราบอกว่าเราฟังดีมากเลยเราฟังแบบเพราะมากยูกิบอกว่าเพลงนี้ น้องยังรู้สึกแบบว่ายัง ต้องปรับปรุงอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นในลักษณะของการถ่อมตัวแต่นักร้องเองเนี่ยก็ยังบอกตัวเองอยู่เสมอแหละว่าเพลงนี้ฉันร้องดีมากเพลงนี้ฉันอยากร้องเพลง ให้ดีเหมือนกับเพลงแรกอยากจะร้องเพลงให้ดีเหมือนเพลงที่สองบ่มี มีแต่เพลงที่3ที่4ที่5มันจะต้องดีขึ้นกับเพลงเดิมๆดีขึ้นก็ไปถึง1เสียงดีขึ้น เรตติ้งดีขึ้นแล้วก็ ชื่อเสียงเพลงหรืออะไรมันก็ต้องดีขึ้นทุกๆอย่างเพลง1เพลง2เพลง3เพลง1ยอดกดไลค์แสนเพลง2ยอดกดไลค์300,000เพลง3ยอดกดไลค์400,000อย่างเงี้ยมันต้องอัพ แม้ตัวเราเองก็เหมือนกันตัวยูกิเอง นะคะ คำว่าพลาดของน้องก็คือความสำเร็จที่เราเห็นก็แสดงว่าน้องได้ลองได้เรียนรู้แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจแล้ว มันคือประสบการณ์ อาจจะมีแบบสมมติว่าเพลงนี้น้องอาจจะแบบว่าอยากได้อีกแบบอยากได้แบบ เดี๋ยวเพลงรอบหน้าจะแก้หรือไปร้องหน้าเวทีคืออยากจะปรับโทนหรืออยากจะแบบให้มันโจ๊ะขึ้นสมมติว่าเพลงนี้อาจจะจังหวะช้านิดนึง แต่พอไปหน้าเวทีก็อาจจะเปลี่ยนคีย์เร่งจังหวะหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะให้แบบ เต้นได้แบบมันเร้าใจได้เลยก็คือสามารถดีไซน์ได้ นี่คือยูกิค่ะ เห็นไหมในวิดีโอ ข้างๆพี่จีน่านี่ค่ะมันก็จะมีกิจกรรมต่างๆน้องยูกิก็ทั้งร้องเพลงแรปทั้งแรปทั้งร้องทั้งลำนะคะเห็นน้องใส่ปีกไหมฮะ ปีกมาลัย มีเงินดอลลาร์ มีเงินดอลลาร์สหรัฐ มีเงินปีก แล้วก็ล่าสุดก็เป็นเงินมาลัยคล้องคอจนทุกข่าวทุกสำนักก็เอาไปตีข่าวตีพิมพ์กัน เงินมาลัยที่เป็นปีกนะคะก็ถูกตีข่าวกันอย่างสนั่นหวั่นไหวเป็นงานวันเกิดของน้องค่ะ เป็นงานวันเกิด ก็ที่จัดผ่านมาพี่จีน่าก็ได้ไปทำข่าวน้องด้วยแล้วก็ได้ถ่ายทำ คลิปของน้องไว้เยอะเลยค่ะงานนี้นะคะก็เป็นงานวันเกิดของน้อง ก็มาเช่าสถานที่ แห่งหนึ่งนะคะมาเช่าสถานที่แห่งหนึ่ง ในย่านลาดพร้าว นะคะก็ เรียกว่า น้องก็ ผ่าน การร้องการรำมาเยอะจนเขาเรียกว่ามีประสบการณ์หลายอย่าง หลากหลายในเรื่องของการร้องเพลงการรำการเต้น หรือการออกสังวาสการรำการออกสังวาสการรำ ของน้องนะฮะ ก็ต้องมีการพัฒนาเรื่อยๆถามว่าน้องรำได้หรือยัง รำได้แล้วรำดีไหม ก็ยังไม่ถึงกับดีเท่ากับหมอลำที่เขารำกันโดยอาชีพหรือรำแบบประจำ นะฮะ รำได้เท่านี้ก็ถือว่าเก่งแล้ว นะคะดีกว่าคนไม่กล้าแสดงความสามารถหรือไม่กล้ารำเลย นะคะแล้วยูกิก็ถือว่าลำเก่ง เพราะว่านี่เป็นหมอลำมาก่อน นะฮะเรื่องกรลงกรลำถ้าเกิดว่า ลำแบบลำเป็นมืออาชีพเลยเนี่ยสามารถที่จะแต่งกลอนลำได้เองเลยเหมือน อาจารย์ อะไรที่แต่งกลอนลำนะฮะ ที่ หมอลำหลายคนก็ต้องให้คนนี้เขียนกลอนลำให้ นะฮะ พี่ตอนที่อัดคลิปนี้ยังนึกชื่อไม่ออกนะฮะหลังอัดคลิปนี้ ชื่อออกแน่นอนคนที่ฟังพี่จีน่าอยู่ตอนนี้ก็สามารถอาจจะเขียนคอมเมนต์ได้นี้เลยใต้นี้เลยได้ว่า อาจารย์อะไรนะฮะ อะไรแค่มนสวรรค์อันนี้เลยแหละ นะฮะก็เป็นนัก แต่งกลอนลำแล้วก็เป็นครูลำบทกลอนลำอะไรพวกนี้ค่ะ คนนี้เก่งมากนะคะแล้วก็ทำช่อง YouTube ทำช่อง สื่อต่างๆนะคะก็เข้าไปติดตามได้นะคะวันนี้พี่จีน่าก็มาอัปเดตเพียงเท่านี้ก่อนแล้วจะให้ฟังน้องยูกิลำก่อนไปนะคะลำก่อนฟังลำจบแล้วก็พี่จีน่าก็ต้องขอกราบลาทุกคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงนาทีนี้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องคนดังวันนี้นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ ฟังลำก่อนฟังลำก่อน
ใจยังห่วงอยู่น้ำแฟนแถวมังเลยก้อยท่าน้ำยามไปพอว่าบ่ลืม วังสะพุงยังป่าปืนแถวทาลีทักสีออก ลาสีมาบุรีลำได้ลำแล้วบ่แว เวิง รอแผนเทิงเขตนครสวรรค์พุน เคยไปรับงานบุญ มีของตอน พนามสอง นี่คือสิ่งบ่ลืมลง เป็นผกาจังได้อ่อน ว่าแทนใหม่ ให้ซอยเสีย พี่น้องเอ๋ย
ชั่วจังหวะ